ตอนที่หนึ่ง สานเสวนาเพื่อสันติภาพในชุมชนพุทธมุสลิม ตอนที่หนึ่ง เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ ร่วมเปิดพื้นที่รับฟังหลากหลายเสียงที่เรียกร้องสันติภาพ ท่ามกลางกระบวนการสร้างสันติภาพชายแดนใต้
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพนะคะ ซึ่งในวันนี้เรานำเสนอเป็นตอนแรกค่ะ โดยมีดิฉันสุรยาจามจุรี จากเครือข่ายผู้หญิง ภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ มาเป็นผู้ดำเนินรายการ ร่วมกับคุณเรืองระวีพิจัยกุล ผู้ประสานงานโครงการอาวุโสของมูลนิธิเอเชียค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
คุณเรืองระวีหรือที่พวกเราเรียกชื่อกันว่าเป็นพี่เจี๊ยบนี่นะคะ เป็นคนกรุงเทพแต่ว่าลงมาทำงานช่วยเหลืองานทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาหลายปีเลยทีเดียวนะคะ พี่เจี๊ยบเนี่ยลงมาจัดกิจกรรมกับพี่น้องทางชายแดนใต้เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
ถ้ามาครั้งแรกน่าจะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนที่เรามีรัฐธรรมนูญกันนะคะ แล้วเราก็มาให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญกับผู้หญิงในสามจังหวัดภาคใต้ จากนั้นมาก็ไม่เคยไปไหนอีกเลยค่ะ ก็กลับมาแล้วกลับมาอีก จนกระทั่งมีเหตุการณ์ความรุนแรงมากขึ้น รวบรวมพละกำลัง รวบรวมทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ในมูลนิธิเอเชียเนี่ยลงมาทำงานในสามจังหวัดภาคใต้ ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะงานของมูลนิธิเอเชียเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับ งานผู้หญิงมากนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย แล้วก็มีงานพัฒนาด้วยงานส่งเสริมสิทธิ์ด้วย ทำไมทางมูลนิธิเอเชียถึงให้ความสำคัญกับงานในพื้นที่นี้มาก
เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะคะมูลนิธิเอเชียหรือ The Asia Foundation เป็นองค์กรระหว่างประเทศ ซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจากหลายประเทศมาก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ออสเตรเลีย หรือก็สหภาพยุโรป ในการช่วยทำให้ประเทศในเอเชียเนี่ยมีความมั่นคงในหลาย ๆ เรื่อง เช่นเรื่องของการเมือง ประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน เศรษฐกิจ รวมทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยค่ะดิฉันก็เล่าเรื่องของมูลนิธิมาตั้งยาวนะคะ ก็อยากจะฟังเรื่องของเครือข่ายผู้หญิงบ้าง
เครือข่ายผู้หญิงเนี่ยรวมตัวกันตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะพี่เจี๊ยบ แต่จริงๆแล้วทำงานมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะคะ ซึ่งก็เริ่มจากงานเยียวยา ช่วยเหลือผู้รับผลกระทบ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้ผู้รับผลกระทบเนี่ยอยากจะเยียวยากันเองนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนที่เป็นผู้รับผลกระทบนะคะ พอเขาเข้มแข็งขึ้นเนี่ยก็ช่วยเหลือเพื่อนที่เป็นผู้รับผลกระทบซึ่งอ่อนแอนะคะ ในเรื่องที่มาสัมพันธ์กับทางวิทยุเอเชียเนี่ยก็คือเรื่องของการเปิดพื้นที่นะคะ เพื่อจะสร้างความเข้าใจระหว่างคนในชุมชนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยระหว่างพี่น้องชาวไทยพุทธ พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เป็นมาลายูมุสลิมในพื้นที่ รวมไปถึงพื้นที่ของการสื่อสารด้วยนะคะ เครือข่ายผู้หญิงเนี่ยค่ะเราก็ใช้สื่ออย่างที่บอกว่าเป็นทั้งวิทยุหลักๆนี่เป็นวิทยุนะคะ เพราะว่าวิทยุนี่เข้าถึงคนที่เป็นชาวบ้านเนาะชาวบ้านที่นี่ค่ะเขายังฟังวิทยุอยู่ แล้วก็ถ้าจะให้เข้าถึงมากขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้เป็นภาษามลายูนะคะเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เนี่ยเราก็ทำกันมาหลายปีนะแล้วก็คนจัดเนี่ยเป็นชาวบ้านชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงในเครือข่ายเรานะเราไม่ได้เอาแบบว่าดีเจที่พูดเก่งๆมาจัดรายการไม่ใช่นะคะเพราะเราเนี่ยเน้นที่จะคล้ายๆ empower เสริมศักยภาพแล้วก็ทักษะความรู้ให้กับผู้หญิงนะคะให้สามารถที่จะลุกขึ้นมาสื่อสารได้อย่างมีพลังนะคะ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของบทบาทของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเราดูจากประสบการณ์การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทั่วโลกเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยแหละ คือผู้เป็นถือกุญแจสำคัญเลยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการนำคนต่างๆเนี่ยมานั่งโต๊ะเจรจาพูดคุยเรื่องสันติภาพกัน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะคุยกับทางเครือข่ายผู้หญิงเนี่ยนะคะ ลองจัด เขาเรียกกิจกรรมที่เสริม ความสัมพันธ์ข้ามวัฒนธรรมดู นี่แหละมันจะเป็นคำตอบ เราน่าจะไปจัดกิจกรรมในพื้นที่ เอ๊ะจำได้ว่าตอนนั้นใครสักคนเป็นคนแนะนำให้ไป หมู่บ้านชุมชนตะโละที่อำเภอยะริงนะคะจังหวัดปัตตานีนี่เอง ซึ่งตอนนั้นเราก็วางแผนกันว่าเราจะเข้าไปชุมชนพุทธก่อนนะคุยกับชุมชนพุทธก่อนแล้วก็ไปคุยกับชุมชนมุสลิมเสร็จแล้วก็เอาผู้หญิงทั้งสองกลุ่มนั้นมาเจอกันในเวทีก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราเพิ่งเคยทำงานประเภทนี้ครั้งแรกเหมือนกันจันจำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะคล้ายๆเป็นเวที สานเสวนาเพื่อสันติภาพเนาะ เอ๊ะประเด็นที่เราคุยกันวันนั้นมันมีประเด็นอะไรบ้างพี่เจี๊ยบพอจะจำได้ไหมคะ
ค่ะเจี๊ยบเนี่ยจำเป็นภาพเลยอะ เออเจี๊ยบเนี่ยก็แปลกใจมากตอนที่พอเข้ามานั่งกันนี่นะถึงแม้เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเลยนะอยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันแต่เขาก็นั่งกันคนละฟากนะฮะพี่น้องมุสลิมนั่งข้างนึงพี่น้องพุทธนั่งข้างนึงก็เป็นเทคนิคของการละลายพฤติกรรมให้เขานั่งปนเปกันในที่สุดพอนั่งใกล้ชิดกันก็คุยกันสนุกสนานดีสิ่งที่เราชวนคุยครั้งที่แล้วเนี่ยเราสรุปเป็นประมาณ ห้าหก ประเด็นเรื่องของอาชีพเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของยาเสพติดเรื่องของอ่าความเข้าใจในเรื่องความขัดแย้งเรื่องสันติภาพแล้วเราก็เลยเอาเขาเรียกว่าต้นไม้ปัญหามาตั้งขึ้นแล้วดูว่ารากเหง้าของมันคืออะไรแล้วมันผลออกมาเป็นยังไงแล้ววิธีแก้เป็นยังไงแต่ว่าเออสิ่งที่เจี๊ยบเนี่ยประทับใจมากก็คือความร่วมไม้ร่วมมือเราไม่เคยเห็นสิ่งที่มันเป็น เวทีอ่ะที่มีทั้งพี่น้องทั้งพุทธทั้งมุสลิมคุยกันเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอยู่ในวงเดียวกันแล้วก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยอยู่ด้วยกันแทบว่าไม่อยากจะไปไหนเนาะบอกให้เลิกก็ยังไม่เลิก <laughs> ยังยังอิงอ้อยอิงอ้อยอิงนี่ก็เป็นเอ่อเขาเรียกสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่แต่อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตเหมือนกันว่าความสนิทสนมคุ้นเคยกันนั้นเนี่ย มันมีรากค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเคยเรียนโรงเรียนตั้งแต่ประถมค่ะมาด้วยกันเพราะฉะนั้นเขาเป็นเพื่อนกันมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเขายังเป็นเพื่อนกันนี่คือการที่มันมีเขาเรียกว่า เยื่อใยความสัมพันธ์นะคะที่มันผูกไว้ผูกไว้โดยที่ไม่มีความขัดแย้งใดหรือความเข้าใจผิดใดๆจะมาพรากให้เขาเนี่ยจากกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความมีประวัติศาสตร์ร่วมกันในอดีตความมีชีวิตร่วมกันในในชุมชนเนี่ยเป็นการผูกมัดจิตใจไว้ด้วยกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ค่ะในส่วนของเครือข่ายผู้หญิงเราอะค่ะก็จะมี แกนนำผู้หญิงเราบางคนที่ไปร่วมเวทีวันนั้นจัดเวทีวันนั้นเนี่ยค่ะ มีหน่วยงานภาครัฐนะคะบางหน่วยงานที่ ดูแลเรื่องการเยียวยาเนี่ย ก็ก็ไป ไปเยี่ยมนะคะหลังจากที่เราไปจัดเวทีนะคะแล้วก็ ดูว่า ทางชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างนะคะก็คิดว่าคงมีการประสานต่อจากนั้นนะคะ ออนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวเองแล้วก็คือข่ายผู้หญิงเนี่ยคิดว่า เราพอจะเป็นแบบนะคะพี่เจี๊ยบเป็นแบบเรื่องของการที่จะจัดเป็นลักษณะของการสานเสวนาสร้างความเข้าใจ ในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยค่ะ ดังนั้นประเด็นเรื่องของการ พูดคุยเพื่อสันติภาพเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เรา ให้ชาวบ้านเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีข้อเสนอด้วยนะคะ เราก็ชวนให้ชุมชนตะโลทั้งพุทธทั้งมุสลิมนะคะแสดงความคิดเห็นต่อการพูดคุยสันติภาพนะคะระหว่าง รัฐไทยกับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ด้วยรวมทั้งการมีส่วนร่วมของเขาเองว่าเขาคิดว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะมีส่วนร่วมยังไงเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งสองฝ่ายคือกลุ่ม บี อาร์ เอ็น กับกลุ่มรัฐบาลใช่ไหมคะ ขอให้เขาได้ตกลงกันว่าต่อไป คือเขาจะต้องยอมรับใช่ไหมคะ ว่าสิ่งใดที่เขาทำมาแล้ว เป็นความผิดของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น มีความผิดจริง กลุ่ม บี อาร์ เอ็น ก็ให้ให้เขายอมรับว่าเขาทำผิดจริง แต่ต่อไปเขาเขาจะไม่ทำอีกแล้ว ฝ่ายรัฐบาลก็เหมือนกันค่ะ เขารู้ตัวว่าเขาทำอะไรผิด ก็ให้เขาสำนึกได้ว่าเขาทำผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโยนความผิดไปที่กลุ่ม บี อาร์ เอ็น อย่างเดียว ใช่ไหมคะ ถึงทั้งสองฝ่ายให้ให้เขาลืมอดีตค่ะ ขอให้เขาคิดปัจจุบันกับอนาคตให้ดีที่สุด ให้เขาได้จับมือกันให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ
ประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะ จากการที่เยียวยาตัวเอง แล้วก็เยียวยาจิตใจเพื่อนก็คือเป็นสตรีจิตอาสา เพื่อนช่วยเพื่อนอ่าก็คือเยียวยาซึ่งกันและกัน มีปัญหาอะไรก็คุยกัน
ถ้าเหตุการณ์มันจบลงอ่ะสันติภาพหลายๆอย่างมันจะเกิดทันทีอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไรแบบหลายๆด้านมากเพราะว่ามันไม่ได้กระทบไปแค่ด้านเดียวมันจะกระทบทุกๆด้านเลยอะค่ะ
ในการทำสันติภาพเนี่ยเราเหมือนผู้หญิงนะ เราจะทอดไข่เราก็ต้อง ตอกไข่ใช่ไหมคะแล้วเรามองเห็นปั๊บในถ้วยเนี่ยก็คือเราจะเห็นไข่แดง ไข่แดงนั่นก็คือความขัดแย้งหลักซึ่งอาจจะเป็นความขัดแย้งที่รัฐกับฝ่ายกระบวนการต้องจัดการพูดคุยกัน แต่ไข่แดงไม่สามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้ถ้าปราศจากไข่ขาวไข่ขาวก็คือพวกเราประชาชน เราจะต้องตัดเส้นทางทำให้ไข่แดงนี่มันฝ่อไปหมายความว่าความขัดแย้งจะต้องยุติลง ไข่แดงไม่มีไข่ขาวอยู่ไม่ได้ไข่ขาวอยู่ได้โดยไม่มีไข่แดงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ การทำงานสันติภาพต้องทำหลากหลายมิติมากนะคะวัฒนธรรมอัตลักษณ์การอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจต่างๆนานาเนี่ยเป็นไข่ขาวในวงนอกทั้งหมดเลยนะคะซึ่งมันทำให้ไข่แดงฝ่อหรือให้ไข่แดงเจริญเติบโตได้เช่นเดียวกันนะแต่เราเนี่ยอยากให้ความขัดแย้งมันฝ่อลงฝ่อลงนะคะ
พี่เจี๊ยบเปรียบเทียบแล้วเห็นภาพค่ะโดยเฉพาะผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงซึ่งต้องทอดไข่เจียวไข่ทุกวันอะไรเงี้ยจะเห็นภาพชัดมากนะคะว่ามีความขัดแย้งหลักอยู่นะคะแล้วก็ เป็น ความขัดแย้งที่เป็นแบบว่ารองๆไปนะคะซึ่งมันก็ต้องแก้กันแบบว่า ไม่ทิ้งความขัดแย้งรองๆด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องที่มีความต่างทางวัฒนธรรมนะคะดังนั้น จะพูดคุยลำพังแค่ข้างบนไม่ได้ข้างล่างก็ต้องคุยคุยกันให้มากด้วยนะคะซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้างความเข้าใจเกิดขึ้นในพื้นที่พี่เจี๊ยบคะในฐานะที่พี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะคะมองว่าคนกรุงเทพเองเนี่ย จะมีส่วนในเรื่องของการสร้างความเข้าใจต่อปัญหา ของคนในพื้นที่หรือคนในพื้นที่เนี่ยยังไงบ้าง
อาจารย์นะอันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็หนักแล้วก็ยากแต่เราก็ดีใจนะตอนที่เขาทำเซอร์เวย์ว่าตอนมีการพูดคุยเนาะคนในส่วนใหญ่ของประเทศเห็นด้วยมากเลยแต่จะเห็นด้วยในเนื้อหาสาระหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องนึงนะคะเมื่อการเจรจาดำเนินไปเนี่ยเราก็ต้องวัดกระแสของคนในในชุมชนใหญ่พอไปด้วยและที่สำคัญเนี่ยคนชุมชนใหญ่จะต้องไม่เห็นว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เป็นเจ้าของความรุนแรงพอเข้าใจไหมคะเขาเป็นผู้ได้รับผลกระทบเจ้าของความรุนแรงเนี่ยอาจจะเป็นทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายกระบวนการเนี่ยทำพร้อมๆกันนั่นแหละแต่คนที่ได้รองรับตรงนั้นเนี่ยคือประชาชน เป็นมนุษย์มีชีวิตอยู่เหมือนเราท่านทุกๆท่านไม่ว่าศาสนาไหนเนี่ยความเป็นคนก็เท่าเทียมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะว่าพื้นที่เนี่ยมันมี รากวัฒนธรรมที่แตกต่างจากชุมชนใหญ่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ร่วมกันไม่ได้จะมาอยู่ที่นี่จะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอาหารการกินไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเข้าใจอ่ะ นะคะอันนี้ก็อยากจะเสนอว่าคนข้างนอกต้องเข้าใจก่อนอันดับแรกว่าที่นี่ไม่ใช่พื้นที่อะไรนะแบบโลกพิศวงอะไรปานนั้นนะคะก็เป็นพื้นที่ที่น่ารักน่าอยู่เหมือนกันคนก็เหมือนกันหมดเลยพูดได้หลายภาษาด้วยซึ่งอีกหน่อยจะมีประโยชน์ต่ออาเซียนมากเลยนะใช่ไหมคะพูดภาษาท้องถิ่นภาษามาลายูภาษาอินโดอะไรได้เยอะแยะเลยอันนี้อยากให้เห็นข้อดีตรงนี้ด้วย
ก็เห็นว่าบทบาททั้งของคนนอกคนในส่วนกลางนะคะแล้วก็คนในเนี่ยก็สำคัญมากนะคะที่จะช่วยกันสื่อสารสร้างความเข้าใจ ในกระบวนการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราซึ่งเป็นคนในนะที่ฟังรายการอยู่เนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงเองนะคะอย่าคิดว่าผู้หญิงเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีพลังจะไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยผู้หญิงเนี่ย เป็นเหยื่อจากสถานการณ์เท่านั้นไม่ใช่นะคะผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะเป็น actor เป็นผู้กระทำการได้ด้วยนะคะเป็นผู้กระทำการกระทำการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นนะคะอย่าไปฝากความหวังหรือว่าเวทีพูดคุยเจรจาเนี่ยกับฝ่ายรัฐหรือฝ่าย บี อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งหลักอย่างเดียวนะเราแม้ว่าจะเป็นไข่ขาวอย่างที่พี่เจี๊ยบว่านะคะแต่ว่าไข่แดงก็ขัดไข่ขาวไม่ได้แล้วไข่แดงก็คือเอ่อจะต้องเล็กลงฝ่อลงอย่างที่พี่เจี๊ยบว่าก็คือตัวที่เป็นปัญหาใช่ไหมคะซึ่งไข่ขาวเนี่ยมีส่วนนะคะที่จะทำให้ปัญหาใจกลางเนี่ยมันลดลงหรือขยายตัวออกไป ค่ะรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice นะคะตามหาสันติภาพดิฉันสุริยาจามจุรีแล้วก็พี่เจี๊ยบนะคะคุณเรืองระวีพิจัยกุลนะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนพลังผู้หญิงเพื่อสันติภาพ โดยเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ มูลนิธิเอเชีย ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิควีแมน ดอท คอม ผู้หญิงภาคประชาสังคม